ครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือถนนเทพารักษ์นะครับ ลงมาจาก ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งถนนเทพารักษ์นี่ผมก็ไม่ค่อย ได้มาเท่าไหร่นะครับก็ ไม่รู้ว่า แถวนี้เขามีอะไรบ้างนะครับ เทศบาลตำบลเทพารักษ์นะครับ น่าจะอยู่ในเขตสมุทรปราการนะ จะไปส่งงานนะครับ ที่แพรกษานะ หรือว่าจะไปเลี้ยวขวาเข้าถนนตำหลุนะครับ ตำหลุบางพลี ก็บรรยากาศคล้ายๆกับถนนเส้นอื่นๆนะครับ แต่จะดู ใบไม้ก็จะดูแห้งๆหน่อยนะแห้งเหี่ยวหน่อย บรรยากาศหน้าแล้งนะครับ ไม่ว่าที่ไหนนะครับใบไม้ก็จะ เหลืองหรือว่าร่วงหล่นนะครับ ไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะ ถนนเทพารักษ์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปทะลุกับถนนกิ่งแก้วนะ ไปจนถึงนู่นเลยถนนกิ่งแก้วนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับถ้าเป็นไปถึงแยกแล้วก็ เลี้ยวซ้ายก็จะไปทางกิ่งแก้วนะครับบางนาตราด กาญจนาภิเษกนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป เลี้ยวขวาน่าจะไปสุขุมวิทนะ บางปูนะครับ ส่วนมากก็จะมีโรงงานนะเยอะไปหมดเลยนะแถวนี้นะครับถนน เทพารักษ์นะครับ ถนนเทพารักษ์นี่ก็มาจาก สุขุมวิทเหมือนกันนะครับ สำโรงนะ ด้านหลังนะครับจะไปทางสำโรงนะ ด้านหน้าจะไปทางกิ่งแก้วนะ ถนนเทพารักษ์นี่ยังตรงไปอีกไกลนะครับไปจนถึงนู่นถนนเลียบคลองสุวรรณภูมินะ โรงพยาบาลบางนานะครับบางนาห้า ทางด้านขวานะ ก็เขตสมุทรปราการนะครับ เก็บบรรยากาศถนนหนทางนะครับ บางพลีนั่นแหละนะ ข้างหน้านี่จะเป็นตลาดบางพลีนะ ตลาดสดนะครับ ทางด้านขวานะ ก็มาไกลนะครับวันนี้ จากฝั่งธนบุรีนะ กรุงเทพฝั่งธนบุรีมาที่สมุทรปราการบางพลีนะ ถนนเทพารักษ์นะครับ ต้นไม้ตรงเกาะกลางนี่แห้งนะ ไม่มีใครมารดน้ำให้เลย จะตายหรือเปล่าไม่รู้นะต้นไม้เนี่ย หลายคนนะครับก็มาทำงานที่แถวบางพลีกันนะครับ บางพลีสมุทรปราการ บางปูบางพลีนะ เพราะว่ามีโรงงานเยอะนะครับ อันนี้ก็แถวเทพารักษ์นะ นานๆจะได้มาทีนะครับทางนี้ ถ้าไม่ได้ขับแก๊ปนี่ก็คงจะไม่ได้มานะ งานพามานะครับ ก็ดูรถดูถนนนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ ขับแกร็บนะครับรถกระบะสี่ประตู ถนนเทพารักษ์นะครับ บางพลี สมุทรปราการนะ บางพลีบางบ่อบางปูนะครับ
สี่ร้อยเมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนตำรุบางพลี
เลี้ยวซ้ายนะครับไป ลาดกระบังนะครับอำเภอบางพลี ตรงไปก็บางบ่อนะครับเลี้ยวขวา ไปบางปูนะ
อีก สองร้อย เมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
บรรยากาศของถนนเทพารักษ์นะครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาเข้าตำลุบางพลีนะครับ
อีก หนึ่งร้อยเมตร ให้เลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟจราจร
ด้านหน้าที่เห็นนี่ก็เป็นถนน กิ่งแก้วนะครับ เลี้ยวขวานะครับเข้าถนนกิ่งแก้ว ถนนตำหลู่บางพลีนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนตำรุบางพลี
ตรงไปก็ไปออกสุขุมวิทนะครับ ตรงแยกตำหลุนะ สิบกิโลเมตรนะครับสุขุมวิท นี่คือบรรยากาศของถนนนะครับในสมุทรปราการ ถนนตำลุบางพลีนะครับ วันนี้มาไกลนะ ตรงกลางนี่ก็เป็นคลองน้ำนะครับ นี่จะเป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มาทางนี้นะ
อีก สองร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนตำรุบางพลี
คลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
กับบรรยากาศถนนเทพารักษ์นะครับ มาที่ตำลุบางพลีนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนตำรุบางพลีอีก สาม กิโลเมตร
ในคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่านี่ก็ตรงไปก็จะไปออกสุขุมวิทนะครับ บางปู คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ